สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่รักในการเล่นรูปถ่ายทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับกับผมอีกแล้วนะครับ กับกับผม เอ็ม ร้อยบางนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบห้าแล้วนะครับผม วันนี้ครับผมมีรูปถ่ายดีๆเก่าๆสวยๆยอดนิยม มาให้ชมอีกเช่นเคยนะครับ กับวันนี้ครับ รูปถ่ายพรรษาสุดท้าย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ครับผม อ่ะ หยิบให้ดูนะใกล้ๆนะครับ สำหรับรูปถ่ายรูปนี้นะครับนะเป็นรูปถ่ายอัดกระจกนะครับสองหน้านะครับที่ผมมีอยู่นะครับนะเท่าที่ทราบเลยจะมีอยู่หลายแอคนะครับนะ อ่ะอย่างที่ผมถืออยู่แอคนี้คือเป็นด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ ด้านหลังเป็น ราชการนะครับเป็นรูปถ่ายสองหน้านะครับ นะเป็นรูปถ่ายกระจก นะครับอ่าสร้างประมาณปีสองสี่เก้าสามนะครับคร่าวๆนะครับนะบวกลบไม่เกินนี้นะครับ จัดว่าเป็นรูปถ่ายยอดนิยมของท่านอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ท่านท่านปลุกเสกนะครับเป็นรูปสุดปลายปลายชีวิตของท่านแล้วนะครับนะตามชื่อที่เรียกเลยนะครับพรรษาสุดท้ายนะครับนะก่อนที่ท่านจะมรณะเอ่อมรณภาพนะครับ นะ อ่ะคราวนี้วิธีดูแท้ดูเก๊ดูยังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับ นะ อ่ะ อ่า รูปถ่ายแอคนี้นะครับ จะเป็นรูปถ่าย อ่าฟิล์ม อ่าจะเรียกว่าอะไรเป็นฟิล์มที่สองนะครับนะจะไม่ใช่รูปถ่ายฟิล์มแรกสุดที่ถ่ายจากองค์ท่านนะครับนะฉะนั้นความคมชัด ก็จะมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังคงความคมชัดอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นรูปถ่ายฟิล์มสองแล้วรูปถ่ายจะเบลอจะตื้นจะ ดูไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย มีความคมชัดในระดับหนึ่งครับ เห็นไหมฮะใบหน้าท่านเห็นไหมครับ ดูเข้มขลังมากเลยนะครับ เส้นยงเส้นยันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะ ฉากดำ ต้องดำสนิทนะครับนะ ไม่ดำเป็นปื้นๆนะครับนะดำเป็นธรรมชาติมีมิตินะครับ แล้วก็เส้นยันคูนะครับ ที่อยู่ตรงศีรษะท่านนะครับเห็นไหมฮะ เส้นยันนี้นะครับ ต้องพอเวลาลงกล้องนะครับ ต้องไม่แตก ไม่ฟุ้ง ไม่เบลอไม่ขึ้นเงาไม่ออกเขียวออกแดงนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อ ไหล่หลวงพ่อ จีวรหลวงพ่อนะครับ ต้องคมชัดนะครับ นะ ไม่เบลอไม่ขึ้นเงาไม่ฟุ้งนะครับ ไม่ออกแดงออกเขียวเช่นกันนะครับ นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ นะจุดสังเกตอย่างหนึ่งของรูปถ่ายกระจกส่วนใหญ่รุ่นเก่าเลยนะครับนะสังเกตดูด้านข้างไหมครับเนี่ยจะมีคราบแดงๆเนี่ย พวกนี้จะเกิดจากคราบกาวที่มันหมดอายุแล้วนะครับ มันจะเริ่มแบบ หาทางออกด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยออกมาหมดเนี่ยครับเพราะว่าด้วยความร้อนที่มันสะสมมาหลายๆสิบปีนะครับ ในที่อยู่ในรูปนะครับนะกาวจะเริ่มหมดสภาพจะเริ่มขับ ขับสารออกมาด้านข้างไหมครับ จากสีขาวกลายเป็นสีแดงไหมครับ นะ ไหมครับ จุดตรงนี้เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเลยนะครับนะอย่ามองข้ามนะครับนะ นะพอเวลามันออกด้านข้างก็จะมีพวกคราบพวกฝุ่นพวกอะไรที่ออกมาด้วยนะครับ นะ อ่ะผมจะหมุนรูปให้ดูช้าๆนะครับ นะดูรูปต้องมูต้องดูแบบหมุนๆเนี้ยครับเพราะว่าแสงไฟมันสะท้อนเนาะจะได้เห็นทุกมิติทุกสัดส่วนนะครับ นะจะได้ง่ายต่อการพิจารณาร่วมกันนะครับ จัดว่าเป็นรูปถ่ายยอดนิยมของท่านอีกรูปหนึ่งเลยนะครับที่สนนราคาค่อนข้างสูงเอาเรื่องเลยนะครับนะแล้วก็ ของเก๊ก็เยอะมากเลยนะครับนะของย้อนยุคก็เยอะนะครับนะ ประสบการณ์สูงมากครับรูปนี้นะครับนะ ด้านหลังนะครับ นะเห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นรัชกาลทั้งเก้านะครับนะ เห็นไหมครับ ความดำของมิติของรูปไหมครับดำนี่ต้องดำสนิทไหมครับ และใบหน้าของอ ในหลวงทุกรัชกาลนะครับจะมีความคมชัด มีมิตินะครับ ไม่เบลอไม่ฟุ้ง ไม่ขึ้นเงาไม่ออกเขียวไหมครับ เห็นไหมฮะแล้วมีคราบกาวแดงไหมครับ รูปบานนี้ถือว่าเป็นรูปที่ดูง่ายหนึ่งบาทเลยนะครับ นะ ถือว่าสวยดูง่ายหายากนะครับนะ นะครับ นะเป็นลายกระจกสองหน้านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับพวกคราบแดงคราบกาวแดงพวกนี้ส่วนมากเนี่ยรูปที่มีอายุหลายๆสิบปีขึ้นไปส่วนมากสังเกตดูนะครับรูปแท้ๆเนี่ยส่วนมากด้านหลังจะเป็น detail ประมาณนี้หมดนะครับเนี่ย เนี่ยจดจำรายละเอียดไว้นะครับเห็นไหมเนี่ย คราบกาวจะแตกเป็นลายผักชีเนี่ยครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับมันนี่ไม่ได้เป็นคราบชะแลกนะผมบอกไว้ก่อนนะฮะ นะ เก่าธรรมชาติต้องเก่าอย่างนี้ครับเนี่ยดูง่ายสบายตาแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองต่อกล้องเลนส์มาโครให้ดูนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับจะได้พิจารณาเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อกระดาษแล้วก็ความคมชัดของฟิล์มด้วยเนาะจะได้จดจำรายละเอียด detail ต่างๆของรูปด้วยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะถ้าเกิดใครมาเยี่ยมชมช่องผมนะครับนะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีรูปดีๆสวยๆจะเอามาชม แบ่งกันชมแบ่งกันดูอีกเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยผมซูมประมาณเท่ากับกล้อง สิบเอ็กซ์ กล้อง สองพัน ทั่วไปนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับของแท้เวลาซูมใหม่ไหมครับนะถึงจะเป็นฟิล์มสองนะครับแต่ว่าความคมชัดก็ต้องมีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ นะ เห็นด้านข้างไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะจะเป็นพวกคราบฝุ่นคราบอะไรไหมคราบกาวที่ออกแดดนี่มันแบบกาวที่มันหมดอายุแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ผมจะค่อยขยับช้าๆนะครับเพราะว่าจะได้ให้กล้องเขาเอ่อจับโฟกัสได้ด้วยนะครับนะถ้าขยับไปมันจะจับโฟกัสไม่ค่อยได้ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ยันพุทซ้อนเห็นไหมครับเนี่ย ลายเส้นของเขาเห็นไหมครับมันจะไม่มีการแตกไม่มีการเละไม่มีการเบลอเลยไหมครับถ้าเป็นของเก๊ซูมอย่างนี้นะครับดูไม่ได้หรอกครับเส้นเบลอเส้นฟุ้งหมดนะครับ นะ รูปถ่ายดูเหมือนจะเก๊ง่ายแต่ก็ดูง่ายเช่นกันนะครับถ้าเกิดเราดูเป็นนะครับ นะศึกษาร่วมกันครับ เนี่ยสวยงามมากครับบานนี้ สนนราคาค่อนข้างสูงเอาเรื่องเอาเรื่องเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ สวยๆเล่นหลักหมื่นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนะ เห็นไหมครับอ่ะผมเอียงรูปดูนะครับ เห็นเส้นยันตรงยันตรงอ่าตรงนี้ที่ผมชี้ไปครับเนี่ยยันหน้าซ่อนหัวของท่านเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับอ่าแล้วยันหน้าตัวบนเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเส้นยันจะคมเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ฟุ้งไม่เบลอ นะครับ ไม่ดำเออไม่ไม่ใช่ไม่ดำสิไม่ฟุ้งไม่เบลอไม่เขียวนะครับนะแล้วก็ไม่ออกแดงนะครับเห็นไหมฮะ เส้นยันต้องคมชัดงี้เลยนะครับ อ่ะผมให้ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับเห็นไหมฮะ จุดสังเกตส่วนมากถ้าเป็นฟิล์มสองเนี่ย ฟิล์มสองฟิล์มสามเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นลูกตาท่านหรอกครับนะ ถ้าเกิดมีเม็ดตาต้องดูดีๆนะครับว่าเป็นเม็ดตาเดิมของท่านหรือว่าเป็นเอ่อ ตาหยอดนะครับต้องระวังให้ดีนะครับนะ ดูความธรรมชาติของรูปไว้ก่อนนะครับ นะ เห็นไหมครับ แต่เท่าที่ผมเห็นเท่าที่ผมทั่วไปส่วนมากรูปอ่าแอคนี้จะไม่ค่อยมีเม็ดตานะครับ นะแบบแบบแอคที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ กระจกเดิมๆเนี่ยครับเห็นไหมฮะ จับแนวตั้งทีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพวกคราบกาวแดงพวกคราบฝุ่นตรงขอบขอบกระจกเนี่ย เราต้องพิจารณาด้วยนะครับนะเป็นจุดพิจารณาอย่างเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะคราวนี้ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่ทันท่านนะครับเท่าที่ผมสังเกตเลยนะถ้าเป็นหลังราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปพรรษาสุดท้ายแบบที่ผมถืออยู่หรือเป็นรูป แอคอื่นของท่านนะครับที่เป็นหลังราชการนะครับแบบที่ทันท่านเลยเนี่ยลองสังเกตลักษณะใบหน้าของราชการแต่ละท่านเห็นไหมครับ จะมีความคมชัด มากในระดับหนึ่งเลยนะครับ นะแต่ถ้าเป็นรุ่นหลังๆหรือว่าเป็นรูปเก๋เนี่ยรูปลักษณะใบหน้าลักษณะ พวก ดีเทลต่างๆของรูปเนี่ยจะไม่ค่อยชัดแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ หน้าเสด็จพ่อรอห้าชัดมากไหมครับเนี่ย ในหลวงรอเก้าเลยไหมครับชัดเห็นไหมฮะ แล้วฟอนต์ตัวหนังสือไหมครับ ชัดเจนครับ นะ ไม่ฟุ้งไม่เบลอไม่ขึ้นเงาไม่ออกเขียวไม่ออกแดงไหมครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นรุ่นหลังๆนะครับใบหน้าของทางราชการเนี่ยคือจะไม่มีความคมชัดแบบนี้นะครับ นะ แล้วถ้าเป็นพวกของเกพวกของเลียนแบบคือจะออกเขียวออกเบอร์ไปเลยนะ นะครับ ที่ท่านท่านต้องคมๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าดูถ้าเจออย่างนี้สบายใจครับเห็นไหมฮะคราบโปงคราบกาวไหมครับ เนี่ย แตกลายปักชีอย่างเงี้ยเก่าถึงยุคแน่นอนครับไม่ต้องมโนหรอกครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ฟอนต์ตรงสื่อไหมครับ เห็นไหมฮะ ใบหน้าเสด็จพ่อเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะสวยไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นหลังนะครับพวกรายละเอียด detail ใบหน้าจะไม่จะไม่ขนาดนี้นะครับ จะตื้นกว่านี้เยอะครับเพราะว่าอัดซ้ำอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะด้านหน้าทีนะครับ สนนราคานี่ สภาพสวยๆเนี่ยครับต้องว่ากันหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ นะ ส่วนจะหมื่นมากหมื่นน้อยนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับจะไม่มีราคาตายตัวนะครับนะ แต่ราคาจะไม่ต่ำกว่าพันปลายๆถึงหมื่นแน่นอนครับจะไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนครับนะ สวยๆต้องสตาร์ทที่หลักหมื่นหมดนะครับหลวงพ่อเดิมส่วนใหญ่นะครับ นะ จัดว่าเป็นรูปที่ควรค่าการเก็บ มาบูชาอย่างยิ่งเลยนะครับ นะถ้ามีโอกาสเจอในสนาม ดูแล้วใช่ดูแล้วโดนนะครับนะถ้าราคา ท่านพอรับได้ผมแนะนำให้เช่ามาเก็บเลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเดิมท่านนี่เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ นะพุทธคุณนี่ นะเชื่อขนมกินได้แน่นอนครับ นะผมบอกไว้เลยนะครับนะ ถือว่าเป็นพระมหาชนนะครับ อ่ะ อ่ะโอเค ก็ จบแล้วนะครับกับ อี พี นี้นะครับผม ยังไงฝาก เข้ามาติดตามช่องของกับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหารูปดีๆเก่าๆสวยๆมาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ขอบารมีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จงคุ้มครองให้เพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่าน ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องผมนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนมาไหนให้เจอแต่โชคแต่ลาภอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร สำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาเยี่ยมชมครับสวัสดีครับ